สวัสดีค่ะ มีข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มานำเสนอ ตำรวจไซเบอร์อยู่ระหว่างสอบปากคำ 93 ผู้ต้องหาขบวนการคอลเซ็นเตอร์ พฤติการเชื่อมโยง 46 คดีที่มีผู้เสียหายแจ้งความในไทย พบข้อมูลผู้ต้องหาบางรายโพสต์โซเชียลหางานสีเทาเอง วันที่ 4 มีนาคม 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานี พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอท.เปิดเผยถึงกรณีคุมตัวผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาสอบปากคำว่า เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 23:30 น.ได้นำตัวผู้ต้องหาที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาและแจ้งการจับกุมตามหมายจับทั้งหมด 93 คนจากหมายจับทั้งหมด 102 หมายจับ โดยเป็นหมายจับของบอสชาวจีน 2 หมาย ซึ่งบอสชาวจีนได้หลบหนีไปแล้ว ส่วนใน 100 หมายจับเป็นผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ 7 คน ทำให้เหลือผู้ต้องหา 93 คนโดยขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นผู้หญิง 48 คน ส่วนผู้ชายอีก 45 คนแยกไปคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดสภ.เมืองนนทบุรีและสน.ทุ่งสองห้อง โดยจาก 119 คนที่ทางการกัมพูชาส่งตัวจากปอยเปตกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 1 มีนาคมนั้นแต่ไม่ถูกออกหมายจับ 19 คน แยกเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี 4 คน ซึ่งจากการสอบสวนน่าจะมี 2 คนที่เข้าข่ายความผิดการมีส่วนร่วมกันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติส่วนอีก 15 คน จากพยานหลักฐานเบื้องต้นยังไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะถูกจับกุมอีกตึกแต่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันประเทศกัมพูชาซึ่งในการออกหมายจับครั้งนี้มีพยานหลักฐานหลายส่วน ทั้งข้อมูลการสืบสวนจากระบบไทยโปลิสออนไลน์ที่มีผู้เสียหายคนไทยมาแจ้งความ 46 เคส ID มูลค่าความเสียหายหลายสิบล้านบาท และข้อมูลการสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 2 รวมถึงข้อมูลการสืบสวนของทางการประเทศกัมพูชาและข้อมูลจากการซักถามผู้ต้องหาในเบื้องต้น ซึ่งบางรายให้ความร่วมมือสมัครใจที่จะให้การอย่างเป็นประโยชน์ และทั้งหมดพบว่าเป็นพนักงานระดับล่างในจำนวนนี้มีล่ามอยู่1คน จากการสอบถามเบื้องต้นพบพฤติกรรมขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ต้องการไปหาทำงานที่ประเทศกัมพูชา บางคนโพสต์ในโซเชียลว่าต้องการหางานสายเทาโดยเฉพาะและพบการเข้าออกประเทศหลายสิบครั้งต่อคน จากการซักถามเบื้องต้นพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะทำงานอยู่ภายในบริเวณที่เรียกกันว่าพลูตาสวน เป็นอาคารหลังเดียวแต่ภายในอาคารจะแบ่งเป็นห้องย่อยๆมีมากกว่า 20 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องจะถูกเรียกว่าออฟฟิศและจะใช้ทำการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ โดยมีผู้ต้องหาบางรายรับสารภาพว่าจะทำงานหลอกลวงเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง เพื่อไปหลอกเอาเงินบำนาญคนที่เกษียณอายุราชการแล้วและยังมีการหลอกลวงเป็นเจ้าหน้าที่ไฟฟ้า ว่าจะได้รับเงินคืนหรือส่วนลดค่าไฟฟ้าโดยการให้เหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินหรือควบคุมโทรศัพท์ผ่านทางลิงก์ ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะพบว่าในวันที่เข้าไปจับกุมมีผู้ต้องหาที่หลบหนีไปจำนวนหลัก 1,000 คนมีทั้งคนไทยอินเดียและอินโดนีเซีย เบื้องต้นจะดำเนินการแจ้งข้อหาที่ประกอบไปด้วย การมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเป็นอั้งยี่ซ่องโจรร่วมกันนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ส่วนกรณีกลุ่มบอสชาวจีนด้วยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาในเบื้องต้นให้การว่าตึกที่เข้าจับกุมมีชาวจีนประมาณ 20 คนที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาในแต่ละออฟฟิศ เพื่อมาดูงานและสั่งการผ่านล่าม แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นบอสใหญ่สุด ส่วนจะเกี่ยวข้องกลุ่มทุนจีนสีเทาในไทยหรือไม่นั้นต้องรอดูผลการสืบสวนสอบสวนอีกครั้ง โดยในวันพรุ่งนี้จะทำการฝากขังผู้ต้องหาทั้งหมดที่ศาลอาญารัชดาในช่วงบ่าย เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ